วันนี้ก็พบกับแม่ครัวล้อเดียวอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะไอรินก็จะมาทำอาหารกินเล่นนะคะ เหมาะกับช่วงฝนตกนี้มากๆเลยนะคะ อาหารกินเล่นของเราวันนั้นก็คือทูน่าแครกเกอร์นั่นเองค่ะอ่ะไม่รอช้าไปลุยกันเลยค่ะอุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะคือ ทูน่าในน้ำแร่นะคะนี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมะเขือเทศใหญ่มากใหญ่มากๆเลย ต่อไปค่ะ หัวหอมใหญ่ หัว หอมใหญ่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะขาดไม่ได้เลย อันนี้นะคะขาดไม่ได้จริงๆนะคะคือ มายองเนสนี่ นี่ถุงใหญ่มาก ต่อไปนะคะเป็น นางเอกของเราเลยนะคะแครกเกอร์นั่นเองค่ะ ปลอกมันฝรั่งนะคะ ไอรินนะคะก็จะหั่นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาเม็ด มันออกนะคะ ไอรินนะคะก็จะเอาส่วนผสมเนี่ย มาผสมกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ หัวหอมใหญ่นะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ ต่อไปมันฝรั่งนะคะที่ต้มสุกแล้วนะคะที่ต้มสุกแล้วนะเทลงไปนะคะ ต่อไปนะคะคือ มะเขือเทศนะคะ เทลงไปเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ทูน่าใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย นี่ ใส่ มายองเนสลงไปเลยนะคะทุกคน บีบลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้พอนะคะทุกคน คนให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน ก็จะ จัดเรียงกันสวยๆเลยนะคะทุกคน นี่ทุกคนตักลงไปเลยนะคะทุกคนนี่ จัดสวยๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟมากเลยไอรินนะคะ ไอรินนะคะทำอาหารว่างนะคะในวันฝนตกนะคะทุกคน จัดวางเรียงสวยๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากกินนะคะ รีบไปทำเร็วๆเลยนะคะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมค่ะ